หกราศีวาจาแรง พูดแล้วได้เงิน เป็นช่วงดาวเจรจาคำพูด ส่งผลดีผลแรงในความสำเร็จ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพร โอกาสในด้านต่างๆ ถ้าพูดดี คิดดี เรื่องดีๆ จะมีตามมา ถือเป็นโชคช่วยโชคดีมาก เป็นคนมีความอดทนเก่ง เจออะไรมักเก็บไว้ในใจ แต่ถ้าสุดจะทนก็ระเบิดออกมาแบบไม่ยั้งคิด เป็นคนที่ดูนิ่งๆ แต่ถ้าได้สนิทแล้ว โคตรรั่ว โคตรบ้า คำพูดแรง พูดตรง หมาเป็นฝูง ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ราศีที่พูดจาแรง พูดแล้วได้เงิน ได้แก่ ราศีเมษ ราศีเมถุน ราศีสิงห์ ราศีตุล ราศีพิจิก ราศีกุม หากตรงกับราศีท่านใด ให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ